รู้ว่าบ่เป็นตาเนาะ
บ่ไหว
เที่ยวก่อน
อ่า
เด้
มันเค็ดนะคะเรา
มันแก่บ่
พอดีพอดีสี่ก้อเนาะบอต้าเนาะทั้งเบิดทั้งมวลเนาะ
กัดสดๆโลดบ่มีสารเคมี
อ่า
บ่ได้ตัว
บ่ไหวเด้อ
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน บ่ว่าสิเป็นพ่อแม่พี่น้องทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเข้าสู่ช่องบ่าวเหวียดบ้านเฮาอีกแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง โดยน้องพ่อพี่น้องเนาะอ่ามาพบมาพ้อกับบ่าวเหวียดในมื้อนี้ก็อยู่ที่ บ้านแก้งกระเบาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็สิได้มาหาทั้งครอบครัวของ อ่าแม่น้องน้ำเพชรเพิ่นเนาะก็ อ่ามีทางบ่าวต้าเพิ่นเนาะว่า สิมาเทกเบิ่งเทินของแม่น้องน้ำเพชรเนาะว่า ความกว้างความยาวเท่าไหร่พ่อพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ารอบๆเดินเลยแหละพ่อพี่น้องเอ้ย
สบายดีเด้อบ่าวต้าเด้อเนาะ โอ้ยคือลมแฮงแท้เด้มื้อนี้
โอ้ลมแท้ลมว่านี่ว่าบ่นี่
อืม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 
โอ้ยเนาะผู้ลึกเลย
อ่าสบายดีได้อจ้างเด้อเนาะอ่า
เอาไปดี
อ่าสบายดีแม่น้องน้ำเพชรเนาะ อืม เดี๋ยวให้แล้วอีหลีเนาะแล้วมื้อนี้อีหลีนี่โอ้
นี่แหละ
อืมอืม
เอาลง กำหนดนักเรียนอยู่เด้
อ่า
ต้องมีกำหนดไหน กำหนดให้ได้แล้วได้ได้
<laughs>
ต้องวางเป้าหมายแหละ
ห้องตัวนั้นยังบ่ได้กรีดบ่นะ
ยังลืมเมื่อวานเนี่ย
โอ้ <laughs>
ขึ้นแล้วแล้วโอ้ยลืมแบกมาแถวมา
อ่า
ทำเมื่อโอ้ย
ทั้งเทิงนั่นแล้วล่ะบ่
เดี๋ยวแล้ว
โอ้
ทำทำลืมลง
<laughs> ลืมอีกมื้อนี้นี่โอ้ยเนาะ <laughs> คือสิคักแล้วลืมอีกมื้อนี้ เออ ค่ำบ่แล้วอันสองห้องนะบ้านนี่
ก็พอทำใส่ ของขึ้นตัวนี้ป่าได้
โอ
วาง้ไว้
ได้ขึ้นผานี่อีกวันนี่กะ
ขึ้น
โอ้
ขึ้นมาแต่ที่เวียนมันว่าลืมเสร็จแหวน
<laughs> อ่าค่อยขีดทีหลังก็ได้อยู่ที่เนาะ
ได้
อ่า อืมอืม อืม กินข้าวเรียบร้อยมื้อนี้เนาะ
เออกินข้าวอิ่มได้กินเจ้า
เรียบร้อย
อ่า
มา
<laughs> กินกับเพียง
กินต้มไข่
ต้มไข่
ตำมันเช่น
อืม
กับเช่นแห้ง
ต้มไข่กับตำเส้นเพิ่นน่ะชิ้นแห้งอีกโอ้ ของแซ่บแล้วเนาะ อืม
พูดให้ประจำ
คัดอืมแล้วแล้วทางเทิงเนาะยังเหลือแต่ไฟทั้งลุ่มบัดนี้โอ้ มื้อนี้บ่ค่ำดอกมื้อนี้เนาะ บ่ค่ำ
ทำเก่าเลยบ่ทำอะไร บ่ครัว
<laughs> สามสี่โมงพุ่นแล้วบ่
สี่โมงเลย
เออ
สี่โมงสี่โมงครึ่ง
อืม แม่น้องน้ำเพชรก็เลิกพร้อมกันกับช่างเพิ่นบ่
เลิกพร้อมกันแล้วมันจะสั่งเมื่อไรยังทันเมื่อ
<laughs>
เมื่อลองเบิ่งก่อนดิเก็บ
เก็บกวาดก่อนว่าซั่นอ่า
ปวดกาก่อนแล้ว
อืม อืม อ่ามื้อนี้ทางบ่แสนเพิ่นไว้ลงมาบ่
ยังไม่ทันเห็นเลย
ยังบ่ทันเห็น
เลย
อ่าหรือว่าสิเป็นช่วงแลงกว่านี้เพิ่นบ่เนาะ
เลย
เพิ่นเคยเด้เนาะสิแลงแล้วเพิ่นลงมาแต่ก่อนก็ได้
เลย ช่วงประมาณสองสามโมงบางทีก็สมาถึงคาเวียกมาสามโมง
อืม แม่นแม่นแม่น อ่า ช่วงสามสี่โมงแลงพู้นแหละเพิ่นลงมาเพิ่นพี่น้องเอ้ย
นี่บรรยากาศเราเห็นแหละเนาะ
อืมมื้อนี้ทางช่างเพิ่นก็
ทำด้วย
เรียบร้อยแล้วเนาะพังนี้ยังอีกคัด
ได้แล้ว
คัดมันบ่เพิ่นเอิ้นเนาะอ่า
สบายดีเด้อ
โอ้ย
อ่ะสบาย
โอ
อ่า
ดี้
ยพอสิแล้วป้าแล้วนี่เนาะ
โอ้ย
โอ้
อืมอืม
อีกทิศหนึ่งบ่เห็น
อีกทิศหนึงนี่บ่เห็น
อีกทิศหนึ่งบ่เห็นอ่า
โอ้ ไวขนาดเนาะจุดจ้าจุดจ้าเดียว
เพิ่น เพิ่นเร่งเด้บ่ต้าเอ้ย
เพิ่นเร่งบ่
แม่นแม่น
โดยโดยเนาะ โดยเนาะสบายดีเด้อเนาะ แล้วก็ตก อ่าเฮ็ดแล้วที่เลยเนาะเบิ่งขออนุญาตไปก่อนแป๊บนึง มื้อนี้นี่ เอาท้องออกนี่พ่อบ่มื้อนี้ แล้วพักผ่อน แล้วบอกเมียแล้วเนาะว่าโอ้ยมาใกล้สิได้นะเอ้ย
โอ้บ่อยากบอกเลยเมียนะ
เสกคู่มือบ่
โอ้เซ็กกูมือ
เป็นอะไรไปเนาะใกล้สิได้แล้วบ่
พี เอส ประจำถึงติ้งลงเลย
อืม
โอ้มีมาบอก โมเมนต์โมเมนต์มาแลนเนาะ มาค่ำเนาะเอ้ย
มามามาบ่กินหญ้าเลยบ่ต้า
แม่นก็คือเล็กห่างดอกห่างล้านน่ะก็อ่าถามเนาะก็บ่มีขายพี่น้องเอ้ยอ่าแถวที่โน่นะมีแต่ว่าเพิ่นว่าจำอยากได้ก็สั่งเอาเด้อว่าซั่น แต่ก็ บ่ได้สั่งเลยเนาะพี่น้องเพราะว่า บ่มีเงินพี่น้องเอ้ยก็ถามเพิ่นซื่อๆตอนนั้น อ่า ครับ
อืม
เบิ่งเนาะเดี๋ยวสิเอาไม้ให้แม่น้องเพชรเพิ่นก่อนล้มเนาะพี่น้องเลยไอเลย
บ่ลุงตุงต้วยเนาะบ่ต้าเนาะ
ลุงตุ้ยนี่มันล้มก่อน
มันบ่มีระบบของบ่แสนบ่
อืม
เลย
โอ้โหเนาะโค้งกีฬาได้
<laughs>
กะ
อืม
อ่าหัวนี่ฮู้อยู่ว่าว่ายาวจักแม่นหัวจักแม่นแท้ ยังบ่ฮู้บ่ โอ้ กะทั้งมันไอ้สร้างเพิ่นมีแมทบ่
นี่
โอ้ แมทได้บาด
ได้อะไร
บ่บ่ต้าชื่อตะนางมาบ่
อ่ากะในอนาคตเนาะบางทีอาจบ่แน่เนาะพี่น้องบางทีมีตะนุงตะนางมาใส่มาอ้อมเนี่ยนะ
เอ้า เว้า อืม เว้าซะไกลเลยเนาะเว้าในอนาคตโอ้ยเว้าจ้อๆนี่กว่าเนาะอ่า
อ่า มันต้องเงินมากกว่านี้เนาะแต่ว่าว่านี่ไปเนาะเอื้อยของประเทศของเบิ่งเนาะ
เออๆเออเบิ่งเด้อสร้างเด้อเนาะอ่าขอไปเนี่ยเนาะ
ว่ามัน
อืม
แล้วก็ไปทำข้าวเนาะ นี่ไงคือข้าวข้าวเก่า
ป้าระวังเด้อตะปูได้นี่ เอาค่าได้ไปใช้ก็บ่ตา
แล้วบอกว่าพี่แล้วครับ บ่บ่นี่ไหน ผมว่า เอามาพี่รถอ่ะ มันขับหัว
เอ่อทางทางเข้าทางออกบ่แม่นแล้วบ่ตาเอ้ย แม่นอ่า
เดี๋ยวมาขาดเนาะไอ้ทางเนาะเออ
ออกมาตรงเลยนี่งามกว่าเด้
มาตรงมางามกว่าเนาะ
เพราะว่าอิหยังทางรถเฮาสมมุติว่าอยากเข้าไปจอดพุ่นก็สบาย
อ่าเพราะว่าตะนางนะโก้หนึ่งเช้าห้าเมตรเนาะลองถามมึงเด้อ เนาะ
เม็ดเพิ่นแม่นอันเม็ดสามเม็ดนี่ติตา
โอ้นี่สามเมตรเนาะ
แม่น
เด้อ
ขีดไว้ก็ได้มั้งบ่ตา
เออนั่นแหละเนาะ ไว้เลย
ชุดแล้วบ่น่ะ
แม่ชุดนี้เลย อ่าอยู่เด้อสามเมตรเนาะ
สามเมตรเอา
ยางข้างนั้นมันเจ็บขา
เป็นเพียงเลย
มันเป็นจังไดบัดนี้
จักอยู่สึก แบบเห็นนักแล้วมันคัดนะ
อืม
เจ็บ
หกเนาะไล่เด้อไล่
หกเมตรแล้วเนาะ
หกไปกันไรเบิดสิบสองบ่นี่
เก้าแล้วเนาะ
เก้าบ่
แมน
เก้าไป สิบสองบ่บัดนี้
แมน
อ่า
สิบสองเมตรเอา
สอง
เว้าไปเนาะ
ไรสิบห้า
สิบห้าเมตร
อ่า
โอ้แสดงว่าก้อนหนึ่งก็คือสิพอเนาะบ่ตาเนาะ
ไป ได้
อีกเม็ดหนึ่งที่บ่ตาคันว่าเช่าสองเนาะก้อนหนึ่งมีเช่าห้าเม็ดบ่ อีกเม็ดหนึ่งบ่ตาเอ้ย อ๋อแปลว่าเชียงอ้อมหมดเลยบ่อ๋อ บ่ตาคือสิ ใจดีแท้เนาะชื่อตะนางมาอ้อมให้บัดนี้
พอได้ต้นไปเนี่ย
โอ้บ่ตาสิมาปลูกมันต้นอยู่พี่บ่
สามสาม
อ่าสองก้อนน่ะสิพ่อเนาะบ่ตาเนาะ
เออพอดีกี่ม้วนนี่เลย พี่พี่นี่เออนี่ เราดีเด้อ
เคยแล้วบ่ตา
สิบหก สามสิบเก้า
สองเมตรสองเมตรเก้าสิบ
แม่นบ่ว่าตาเอาเอาดีๆเด้อเนาะ
อืม อยู่ว่าไหน
มันสองเมตรเก้าสิบมันคือสีนี่แท้บ่แม่นสองเมตรน้อยๆนี่บ่
เอา มันไล่ตัวลุ่มบ่ ไล่ตัวเทิงนี้เก้าสิบนี่
อ่า
เก้าเก้าสิบมันก็สิบเอ็ดเก้าสอง แม่นน่ะนี่เนาะ
เปิดกระเทิงเหรอวะ
ตัวเทิงเนาะตัวเทิงในสองเมตรเก้าสิบ
โดยกระเทิง
อืมเดี๋ยวแม่นมันกลัวได้สปอตา
ฮะ
ดึงดึงชุดเบิ่งดูเนาะ
นี่สามเมตร สามเมตร
อืม นั่นนั่นบ่ บ่เถียงแล้วซะเนาะ
เอาสอง อ่ามี
จักแมทไหนลืม
สอง
<laughs>
ก็จะได้อยู่น้ำหันน่ะเท่าห้าเนาะ ตกอยู่สองสองก้อพี่น้อง
สองก้อบ่ได้
สองก้อเนาะสองก้อต่อข้าง บัดนี้ข้างข้างนี้
ก้อหนึ่ง
ไล่ไล่ ไล่ประมาณ เทศที่กันนี่แล้วมันจะจัก
อืม
ได้
คือนี่
เห็นไหมบ่ตาเอาพริกเอาพริกอันเขียวๆนี่บ่
ใช้ มีพวกใด โอ้บ่เป็นแล้วใช่เนาะยังน้อยอยู่
โอ้ยเนาะ
ได้น้ำเพชรนะคะ
ฮะ
ลองมึงดูบ่ตา ลองดูว่าบ่เป็นตาเนาะ
อ่า บ่ไหวเด้
เคี้ยวแต่ว่ามันเพชรนะคะเราหมู
อ่า
มันแก่บ่
พอดีพอดีสี่ก้อเนาะบ่ตาเนาะทั้งหมดทั้งมวลเนาะ
กัดสดๆโลดบ่มีสารเคมี
อ่า
บ่ได้ตัว
บ่ไหวได้เด้อ
ลองกัดเบิ่ง
เฮ้ยเด้อว่า
เคี้ยวซื่อๆแต่ว่าเพชร
อืม
เขียวแต่เพชรเด้อบ่ตาเด้อน้อยก็น้อยพริก
เคี้ยวแต่เพชร
ไหวเด้อบ่ไหวเด้อ
ขี้หนู อ่าเมียง
กัดเครื่องหมากก็จักเบิดเลยบ่
ผักผักนี่เด็ดบ่เลยได้
เน็ตเน็ตไปขายให้เพิ่น
โอ้
อืม
ใช่เนาะงามบ่ดีเป็นไง
เน็ตไปขายให้เพิ่นซื้อ
เฮ้ย โอ้พักขมแม่งคือโดนกันเตะนี่
ผักขมขาว
โอ้ยบรรยากาศเพิ่นน่ะ รอซักกะลีเนาะ
ผักเล่นก็มีเด้อบ่ตา
มีมักเล่นหมากแดงเรียบร้อย
เอาไปยังคือมัดจังซี่นี่
มันอันนั้นเด้มันล้มเด้
อ
มันแบืบกกมันใหญ่
ม
มันลก
มันก็เลย
วะ
เด้อ
มัดไว้ห้ามไว้
โอเคสรุปแล้วก็ฮู้แหละพี่น้องเลย
อ่า ทั้งเบิดทั้งมวลจักเม็ดเลย บ่บ่ตา
เก้าสิบแปด
เก้าสิบแปดบ่
แม่น
เก้าสิบแปดเมตร
เก้าสิบแปดเมตรทั้งเบิดนี่
อ๋อ
อ๋อพอดีก็เนาะพี่น้อง อ่า มาต้าไปถามเบิ่งเมื่อวานนี่เนาะก็หนึ่งเจ็ดแสนเพิ่นว่า
อืมอืมอืม เก้าสิบแปดพอดีได้สี่ก้อเนาะ
น้องเอ้ยเนาะว่า
อ่า
เป็นเงินก็สิประมาณสองล้านแปดแสนกีบเนาะพี่น้อง
ก้อหนึ่งเลยก็
ก็หนึ่งเจ็ดแสน
ก้อหนึ่งเจ็ดแสน
แม่น
ปาดโท
มี
น้องรันแปด
มี
อ่า
มีอยู่เท่าหาแม่
สองล้านแปด
ความความสูงกับสีสีเพียงนี่แหละ
อืม เม็ดปลายป่ะ
อ่าสีเพียงเอิกนี่แหละเนาะพี่น้อง
อืม เนาะ
ได้อย่างนี้ให้ทางคนกินมื้อนี้
ได้ต้มไข่
อืมพี่น้องเอ้ย
โอ้เป็นหน้างอแล้วย่างไปกินต้มตกต้มไข่
อ่าใกล้ๆสิแล้วแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย อ่าเนาะก็อันนี้ก็เป็นกระต๊อบใหม่เนาะพี่น้องเนาะ อ่า อ่าทางอ้ายสร้างเพิ่นก็อีกบ่ดนก็นี้ปะแล้วเพิ่นว่า โดยเนาะพี่น้องเนาะก็คือสิประมาณนี้แหละเนาะจังไดจังไดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามากดติดตามรับชมคลิปของบ่าวเวียดให้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพื่อให้บ่าวเวียดนี้มีกำลังใจคลิปต่อๆไปเนาะท้ายนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแรงเบิดสู่หูสู่คนความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีปรารถนาสิ่งใดสิ่งใดขอให้ได้ดังใจสมหวังปรารถนาเด้อเนาะ ท้ายนี้บ่าวเวียดเองคือสิขอกล่าวคำว่า สบายดีพ่อแม่พี่น้องบ๊ายบาย